วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ที่ 19 ตุลาคม 64 เวลาก็ประมาณ 7 โมงเช้า ก็ถ่ายทำอยู่ที่ม่อนอิงดาว ที่ม่อนแจ่มแม่ริม เชียงใหม่ ภาพที่เห็นก็คือบรรยากาศของ ม่อนอิงดาว ซึ่งตอนนี้เห็นเป็น ทะเลหมอกหนาตึ๊บไปหมด สิ่งที่เห็นข้างหน้าก็เห็น บางๆก็คือโดมที่พัก ของม่อนอิงดาว แล้วก็ เป็น เต็นท์ ที่พัก ที่เห็นจางๆ อากาศตอนนี้ก็ เย็นสบาย ลมเอื่อยๆนิดๆหน่อยๆ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับ